ยืนตรงๆนะยืนตรงๆ อย่างออย่างอเข่าอย่างอเข่าให้ตึงไว้ ห้ามงอเข่า เดี๋ยวพ่อจะ เดี๋ยวพ่อจะเอากลวยให้มันแคบขึ้น อันนี้มันง่ายไป รอบนี้แคบ เออไปรอบที่สอง ขางอค่ะลูก รอบที่ห้า ขาตรงขาตรง วางแคบแล้วยากขึ้นนะเออ ยืนตรงๆเข่าอย่างงอยังส่ายอยู่เลยเวียง ใช้ไหล่เวียง หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่ง
อะไรอ่ะ ลงลึกๆแรงกว่านี้
แรงกว่านี้ให้พ้นเนินนี่นะ เออเข้าโค้งสวยแล้ว ดูน้องด้วยนะ ปั๊มปั๊ม ลงโน้มโน้มตัวลึกๆทิ้งตัวลงไป ทิ้ง ทิ้งช้าไปช้านะ ดึงแล้วดึงแล้ว ดึงช้าไม่ไปนะ อย่าเบี้ยวดึงเร็ว เนินนี้ได้อยู่ โอเคดึงขึ้น พอลงปุ๊บดึงปั๊บเลย เร็วเร็วมันจะหมดแล้วเร็วๆออกแรงหน่อย ไปเร็วปั๊ม ปั๊มดึงด้วยดึงด้วย ดึง ดึงแล้วเหวี่ยงแรง ดึง ดึงไม่ต้องไม่ต้องไถคือนะไม่ต้องไถเออ เก่งเออเห็นไหม ถ้าตั้งใจดึงมันก็ได้แล้วนะ ไอ้มันรอดเนินเนี่ย เร็วขึ้นเลยไหม ลงก็ดึงเลย ลงก็ดึงดึงขึ้น ดึงแฮนด์นะดึงแฮนด์นะดึงแฮนด์แรงกว่านี้ดึงให้แรงกว่านี้ รอดไหมรอดไหมรอด เก่งลูก เยอะจังเว้ย คนก็เยอะมากทั่วแล้วนะ
วันนี้จะมาจัดการใคร
เออค้างค้าง อ่า เอาอีกยี่สิบรอบหนึ่ง สอง มียกล้อด้วยเว้ย เร็วๆจะได้แซงอันดาเร็ว ดึงดึงดึง ดึงช้าไม่มีเติมนะมีเติม อันนาแขนผิดแล้ว